The Intelligence พาเที่ยวในวันนี้จะชวนไปตะลุยหมู่หมอกขาว ท่ามกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ที่มีธรรมชาติสวยงามแปลกตา จากกลุ่มหินนูนจำนวนมาก และมีประวัติศาสตร์เล่าขานถึงเรื่องราวในอดีต เกี่ยวกับลัทธิคอมมิวนิสต์ในประเทศไทย อุทยานแห่งนี้ตั้งอยู่ในอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ห่างจากสนามบินพิษณุโลกประมาณ 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะไปต้องวางแผนเวลากันดีๆนะคะ จะไปกางเต็นท์นอนค้างที่นี่กันก็ได้ มีที่พักของอุทยานเปิดให้บริการ หรือจะไปแบบเช้าไปเย็นกลับ ที่นี่มีพื้นที่กว้างมากๆ เพราะจริงๆ แล้ว อุทยานแห่งนี้ตั้งอยู่บนรอยต่อของ 3 จังหวัดด้วยกันค่ะ สำหรับความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเทือกเขาหินร่องกล้านี้ เมื่อปี 2511 ถึง 2515 ที่นี่เคยเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มคอมมิวนิสต์ที่อยู่ในประเทศไทย ในช่วงเวลานั้น การเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ถือว่าเป็นประเด็นอ่อนไหวทางการเมือง เลยเกิดเหตุการณ์ปะทะเพื่อปราบปรามกลุ่มคอมมิวนิสต์ค่ะ หรือที่รู้จักกันในชื่อยุทธการภูขวาง แต่การเข้าพื้นที่นี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก เพราะว่าเป็นป่าทึบ และมีสภาพภูมิประเทศสลับซับซ้อนทำให้ต้องมีการเปลี่ยนแผนการปราบปรามจากการใช้กำลังทหาร ไปเป็นการซื้อใจมวลชน ให้เปลี่ยนใจไปร่วมมือกับฝ่ายความมั่นคงแทน ภายหลังยุทธการนี้ประสบความสำเร็จ ก็มีการพัฒนาพื้นที่นี้และทำให้เป็นอุทยานแห่งชาติ เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติที่สมบูรณ์ เอกลักษณ์ทางธรรมชาติของพื้นที่แห่งนี้ คือลักษณะพื้นที่ที่เป็นหินปุ่มหินนูน และหลายส่วนเป็นร่องหินที่แตกแยกออกจากกันทำให้เวลาเดินเที่ยวต้องระมัดระวังกันมากๆเลยนะคะ สาเหตุที่ต้องระมัดระวังเพราะเราอาจจะมองไม่เห็นรอยแยกของก้อนหินบริเวณพื้น และบางส่วนก็มีต้นหญ้าปกคลุมเอาไว้ ลักษณะทางธรรมชาติแบบนี้มีการอธิบายเอาไว้ว่า นี่คือหินตะกอนประเภทหินทราย มีธรณีสันฐานที่เกิดจากการแตก และการกร่อนจนได้หินที่มีรูปร่างแบบนี้ เมื่อเวลาผ่านไปนานหลายปี รอยแยกเหล่านี้ก็ได้ขยายตัวจนกลายเป็นร่องลึกนั่นเอง ส่วนป่าบริเวณนี้ก็จะเป็นป่าเต็งรัง ป่าดิบเขา ป่าสนเขา และทุ่งหญ้า ถ้าเราเข้าไปเดินไปเดินมาก็จะได้เจอดอกไม้และกล้วยไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ ตอนที่เราไปเที่ยวที่นี่มีหมอกลงค่อนข้างมาก และมีเวลาไม่มาก จึงเก็บไฮไลท์ได้แค่ลานหินแตกเท่านั้น แต่เท่านี้เราก็ประทับใจมากๆ เพราะวิวที่ได้เห็นทำให้เรารู้สึกประทับใจที่ประเทศไทย มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม ไม่แพ้สถานที่อื่นๆทั่วโลกเลย สำหรับไฮไลท์อื่นๆของอุทยานแห่งนี้ ก็คือลานหินปุ่ม ผาชูธง ภูแผงม้า น้ำตกร่มเกล้าภราดร น้ำตกหมันแดง และโรงเรียนการเมืองการทหาร ที่เคยใช้เป็นสถานที่ให้การศึกษาตามแนวทางของลัทธิคอมมิวนิสต์ บรรยากาศน่าค้นหามากๆเลยค่ะ และในอุทยานแห่งนี้ยังมีผาถึง 5 ผาให้เราได้ไปเดินชมวิวด้วยกัน ใครที่สนใจอยากจะไปชมอุทยานภูหินร่องกล้า สามารถติดต่อเข้าไปก่อนได้เลยนะคะ ส่วนราคาเข้าอุทยานผู้ใหญ่ก็จะเสีย 40 บาท เด็ก 20 บาท ชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 200 บาท และเด็ก 100 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครไปเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลก แล้วชอบธรรมชาติ อย่าลืมไปเที่ยวที่นี่กันนะคะ